เข้ามาที่ นี่นะครับ PS2 ISO Launcher เนี่ยครับ รอให้มันโหลดตัว ISO ให้เสร็จก็จะขึ้นเครื่อง PS2 แล้วครับ โอเคครับใช้ได้นะครับเล่นได้วิธีตั้งค่านะครับ สามารถกด PS Button ครับสามารถเล่นได้ฮะเดี๋ยวจะลอง test ให้ดูนิดนึง ก็เอาแฟลชไดรฟ์นะครับ เสียบเข้าไปที่คอมของเราครับ หลังจากคอมพบแฟลชไดรฟ์แล้วก็ไปต่อกันเลยครับ ที่หน้าคอมแล้วนะครับ ก็จะมีแฟลชไดรฟ์ที่เราเสียบเข้าไปนะครับ ถ้าใครยังไม่เป็น FAT 32 ก็ไป Format นะครับ เนี่ยครับก็คลิกขวาแล้วเลือก Format ได้เลยครับ นะครับ เลือกเป็น FAT 32 นะครับ แล้วก็กด Start ได้เลยของผมเนี่ยวันนี้มันเป็น FAT 32 อยู่แล้วนะครับ เนี่ยนะครับเพราะนั้นผมจะไม่ Format ให้ดูนะครับ เชื่อว่าหลายๆ คนทำเป็นแล้วแหละ โอเคครับแฟลชไดรฟ์พร้อม คราวนี้ก็ไปดาวน์โหลดนะครับ โปรแกรมที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับ ก็จะมี PS2 Classic GUI นะครับ PS2 Launcher Rebug Edition แล้วก็เป็นตัวอย่างเกม เพราะไฟล์มันเล็กดีครับ เป็น Toy Story 3 ถ้าใครมี ISO เกม PS2 อยู่แล้ว อันนี้จะไม่โหลดก็ได้นะครับ ผมขอทิ้งต่างว่าทุกคนโหลดมาแล้วกันครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่โหลดมานะครับ 3 รายการ ก็จะจัดการทีละอันเลยครับ ขั้นแรกก็เอาอันนี้ก่อนก็ได้ครับ PS2 นะครับ PS2 Launcher Rebug Edition นะครับ เราก็คลิกขวาแล้วก็ทำการ extract file นะครับ ก็เลือกไปที่ flash drive เราเลยครับ ในที่นี้ของผมเนี่ยเป็น drive F นะครับ ถ้าของเพื่อนๆเป็น drive อื่นก็เลือก drive ที่ตัวเองมี flash drive อยู่นะครับ ก็กดโอเคเลยครับ ไฟล์ก็จะถูก ส่งไปที่ แฟลชไดรฟ์เรา โอเค อันนี้เรียบร้อยแล้วต่อมาก็มี PS2 นะครับ Classic GUI ก็คลิกขวาเหมือนเดิมครับผม แล้วก็ extract file นะครับ คราวนี้ผมขอให้เลือกไปที่ Drive C นะครับ เพราะว่าไปไว้ตำแหน่งอื่นเนี่ยบางทีมันมีปัญหาใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง ผมแนะนำว่าไว้ที่ local Drive C เลยนะครับ ก็กดโอเคไปเลยนะครับ พอดีของผมเนี่ย มีไฟล์อยู่แล้ว ผมก็ไม่กดให้ดูนะครับ เพื่อนๆก็เลือกขอให้แนะนำให้เลือกที่ Drive C เหมือนกันครับ กดตกลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยของผมมันมีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะขอยกเลิกทั้งหมด ต่อมา Toy Story 3 นี่นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ คลิกขวาแล้วนี่ก็ extract ไฟล์นะครับ เหมือนกัน ผมแนะนำ extract here ก็ได้ครับ แตกไฟล์ลงที่นี่เลยนะครับ มันก็จะทำการแยกไฟล์ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ก็ระหว่างที่มันแตกไฟล์ไป ผมไปเช็คตรงอื่นก่อนดีกว่า แต่ไฟล์ไม่ใหญ่ครับ เพราะว่าเวลาบีบเป็น zip นี่100กว่าเมกเอง พอแตกมาก็ประมาณ1กิกกว่าๆนะครับ เราจะได้มีไฟล์เกมไว้ทดลองกันครับ เพราะเพื่อนๆหลายๆคนบางทียังไม่สามารถหาไฟล์ ISO ได้หรือมีเกมขนาดใหญ่อย่างเงี้ยครับผมว่าเราทดลองทำให้มันใช้งานได้ก่อนเราค่อยไปเอาเกมขนาดใหญ่ๆที่เราต้องการมาแปลงจริงๆนะครับ เกมเล็กๆเหมาะกับการทดสอบ ก็ใกล้เสร็จแล้วครับ 78% คลิปนี้จะเป็นวิธีที่ทำใช้ได้กับทุกเครื่องนะครับไอ้วิธีเล่น PS2 คลิปที่แล้วเนี่ยผมต้องขออภัยด้วยเพราะเครื่องผมเนี่ยเป็น CFW มันใช้ได้แต่ CFW ตอนนี้มีเพื่อนๆใจดีส่งเครื่องมาให้เราลองหลายเครื่องครับที่เป็นเครื่อง HEN นะครับ วิธีนี้ทดสอบนะครับว่าใช้ได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวผมพักรอสักครู่ ก็ตอนนี้ไฟล์ถูกแยกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ PS3 ที่เป็น ISO มาแล้ว วิธีเช็คนะครับ พอดีมีเพื่อนโทรคุยกันอยู่ เอ๊ะเขาบางทีเป็น ISO แต่ว่าไอตัวไอคอนเขาหน้าตาไม่เหมือนกันไม่เป็นไรครับ เราคลิกขวาดูก็ได้นะฮะ ลองคลิกขวาแล้วเลือกดู property มันนะครับ เนี่ยครับ เราก็ลองดูครับ เนี่ย อันนี้นามสกุลเป็น ISO ก็ใช้ได้ครับนะครับ เพราะบางคนเนี่ยตอนที่ติดตั้ง WinRAR หรืออะไรเงี้ย มันจะถามว่าให้เราให้ WinRAR พวกนี้ control ISO ได้ไหม ถ้าได้ปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นโลโก้ไอคอนแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราคลิกขวาดู property มันครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการแปลง Toy Story 3 นี้ให้สามารถใช้ได้กับ PS3 นะครับ ก็เปิด My Computer ขึ้นมาครับ แล้วก็เข้าไปที่นี่นะครับ Drive C แบบหนึ่งแล้วก็ไปตัวโปรแกรมที่เราแตกไฟล์ไว้เมื่อกี้คืออันนี้นะครับ ก็เป็น PS2 Classic GUI นะครับ เราก็ไปลากไฟล์ Toy Story มานะครับ นี่นะครับ ไฟล์นี้เลย ลากมาใส่เลยก็ได้ครับ ง่ายๆ อย่างนี้นะครับ เราเข้าไปดูกันนะครับ นี่ผมเข้ามาในโฟลเดอร์ PS2 Classic แล้วนะครับ ลองดูนะครับ ขอโทษครับ ตอนนี้ Toy Story ของเรามาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ ไฟล์ ISO นะครับ ผมขอพักหน้านี้ไปก่อน จากนั้นนะครับเราก็ลองมองหาโฟลเดอร์ชื่อนี้ครับ ที่มีไอคอนสีน้ำเงินข้างหน้าอย่างเงี้ยครับ PS2 Classic GUI นะครับนั่นแหละครับพอเราเจอแล้วเราก็เราจะเปิดโปรแกรมขึ้นมา เราค่อยเบาโปรแกรมเข้าไปก็ได้นะครับเบา ISO เข้าไปก็ได้ แต่ผมถนัดแบบนี้นะครับ ใช้ได้ทั้ง 2 วิธีนะครับ ผมก็จะลากตัว Toy Story เข้าไปใส่ใน GUI นี่เลยนะครับ พอเราเข้าไปปุ๊บก็จะเปิดโปรแกรมขึ้นมาให้เราปกติครับ ก็ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรนะครับ ก็ encrypt ได้เลยนะครับนี่เลือกข้อนี้ได้เลยครับ มันก็ถามอะไรเราก็ตอบ yes อย่างเดียวครับผม มันก็จะทำการแปลง ISO ให้เป็น ISO ในรูปแบบที่ PS3 ที่เป็นเครื่อง HEN อ่านได้นะครับ เดี๋ยวผมก็ pause คลิปไว้ครับ รอมัน ถ้าเกมไฟล์ใหญ่ก็อาจจะใช้เวลานานขึ้นแต่ว่าไม่นานมากครับ โอเค เดี๋ยวลองสังเกตดูนะครับ เพราะตอนที่ผมทดสอบทำเนี่ย มันจะเอาไฟล์เนี่ยนะครับ ไฟล์ที่แปลงแล้วเนี่ยกลับไปเก็บตรงโฟลเดอร์ต้นทางด้วยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็น iso.bin.enc ซ้ำกัน 2 ครั้ง ลองเอาไว้ไปใส่ใช้งานไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงหน้านี้นะที่มันเด้งขึ้นมาให้เนี่ยครับ คือมันจะเอาไฟล์ไปเก็บที่ต้นทาง ผมแนะนำให้ cancel ไปเลยนะครับนะเรียก cancel นะ cancel ไปเลยครับ มันก็จะขึ้น finish เราก็เลือกไปเลยครับ finish นี่แหละนะครับ ตัวโปรแกรมมันปิดได้เลยนะครับ ไม่ได้ใช้ละ กลับมาที่โฟลเดอร์ที่มันอยู่นั่นแหละครับ เห็นไหมครับ คือโฟลเดอร์ใน Drive C นะครับ โฟลเดอร์ PS2 ที่เราลาก ISO เข้ามา เห็นไหมครับ ISO เดิมของเรานะครับ เป็น Toy Story 3 ก็ยังอยู่นะครับ หลังจากที่เราปิดอะไรไปแล้วมันจะมีอันนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ลองไล่ๆขึ้นไปดูครับ นี่ อันนี้แหละครับ เป็นอันที่ใช้ได้จริงนะครับ คือ iso.bin.enc นะครับ เราเอาอันนี้ไปใช้งานนะครับ ชื่อเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะครับ จะได้ไม่งงเผื่อเราทำหลาย ๆ เกมนะฮะ ก็เปลี่ยนจากคำว่า ISO เป็นชื่อเกมอะไรก็ได้ครับ ที่เราต้องการ อย่างของผมก็จะขอใช้ Toy Story นะครับ ผมจะ Copy ไปเลยครับ แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อนะครับ เอาแค่คำว่า ISO ออกนะครับ ISO นี่เราไม่เอา เราเปลี่ยนเป็นชื่อเกมที่เราต้องการนะฮะแค่นี้เองครับผม เราก็จะได้ เห็นไหมครับ Toy Story 3 .bin.enc โอเค อันเนี้ยใช้งานได้ครับ เราก็จะคลิกขวาแล้ว send to flash drive เราเลยก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมขอทำให้ดูแบบช้าๆดีกว่าครับ เผื่อคนที่ไม่ถนัดนะครับ เพราะมีบางคนบ่นว่าผมทำเร็ว <laughs> เนี่ยครับ เราก็เปิด My Computer ขึ้นมาเห็นไหมครับ แล้วอันนี้คือ Flash Drive ของเรานะครับ แล้วก็เปิดผมก็เปิด Flash Drive ผมไปเลยครับ ง่ายๆ โอเค ผมก็จะเอา Toy Story อันนี้นะครับ Toy Story 3 .bin.enc เนี่ยครับ ผมก็จะลากเข้าไปใน Flash Drive เฉยๆเลยนะครับ วางไปเฉยๆ คือพูดง่ายทำไงก็ได้ครับ ให้เอา Toy Story .bin.enc นะครับ ไปไว้ที่ Flash Drive นะครับ จะ Copy ไปจะ cut ไป หรือจะคลิกขวาแล้ว Send to ได้หมดเลยนะครับ เราต้องการแค่มันอยู่ใน Flash Drive เท่านั้นเองเดี๋ยวผม พักวิดีโอเพื่อจะให้วิดีโอมันสั้นๆนะครับ ก็ตอนนี้ตัว ROM ของ PS2 มาอยู่ใน Flash Drive เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนไฟล์ฝั่งนี้ครับ ถ้าเราก็ตัว Toy Story ที่เป็นต้นทางที่เป็น ISO กับเป็น .bin เนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ใช้เราจะลบทิ้งก็ได้นะครับ อันนี้ผมขอทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ คราวนี้ฝั่งนี้จะเป็นแฟลชไดรฟ์เรานะครับ ผมจะพูด ละเอียดหน่อยนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆไลน์เข้ามาแล้วก็มีโทรมาบอกว่าผม อธิบายสั้นไปไม่รู้เรื่องนะครับทำไม่ได้จริง บางคนที่ทำข้อๆแล้วก็บอกว่าผมพูดอธิบายเยอะไปเรื่องที่มันซ้ำๆไม่ต้องอธิบายเอาเป็นว่า เพื่อนๆที่เก่งแล้วก็รอเพื่อนๆที่เขาไม่ค่อยเข้าใจละกันนะครับ ผมก็พยายาม ไปกลางๆให้มันฟังเข้าใจนะครับ ก็ไอ้พวกโฟลเดอร์ต่างๆใน flash drive ผมเนี่ยนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะฮะว่าเอ๊ะทำไมมันมีอะไรคือ ตัวพวกนี้มันถูกสร้างขึ้นมาตอนที่เรา extract PS2 Launcher มาที่เนี่ยครับ PS2 Launcher Rebug มันก็จะสร้าง โฟลเดอร์ xdata แล้วก็อะไรพวกนี้มาให้เราเรียบร้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆตามผมก็จะมีแบบนี้แหละครับ นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้บนคอมเราหมดภารกิจแล้วครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เครื่อง PS3 นะครับ เอาแฟลชไดรฟ์ออกจากคอมได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเสียบที่ PS3 กันนะครับ ไปเลยครับ ที่ PS3 เราก็จะเสียบเข้าที่ช่องฝั่งขวามือนะครับ ที่ใกล้กับ Blu-ray Disc นะครับ ก็ขอบคุณ เอ็มสุพันธ์แล้วก็อีกคนหนึ่งผมลืมชื่อเดี๋ยวอีกทีนึงเดี๋ยวผมดูให้นะครับ เขาก็ให้เครื่องเรามาทดสอบที่เป็นเครื่อง HEN นะครับ เครื่องที่อยู่กับผมทุกเครื่องผมดูแลอย่างดีนะครับ เวลาใช้งานผมก็จะมีแท่นระบายความร้อนโน้ตบุ๊กแล้วก็อันที่ไม่ใช้เราก็จะเก็บใส่กล่องหรือมีผ้าคลุมไว้ให้นะครับ ก็ดูแลอย่างดีนะครับ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนเครื่องมาให้เราทดลองกันนะครับ วันนี้ถ่ายตอนกลางวันนะครับ เงาสะท้อนอาจจะเยอะหน่อยนะครับ ก็ก่อนอื่นเราก็จะรันเห็นเครื่องเราก่อนเลยนะครับ ก็ตอนนี้กำลังรันเห็นนะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่ อาจจะมีเสียงพัดลมหน่อยนะครับ เพราะเครื่องนี้ผมตั้งให้พัดลมทำงานที่ 40% ตั้งแต่เปิดเครื่องนะครับ เพราะว่าจะลดความร้อนภายในเครื่องไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กลับออกมาหน้าจอปกติแล้วนะครับ จากนั้นเราไปติดตั้งโปรแกรมที่ต้องใช้งานก่อนเลยก็ได้ครับ อันนี้จอยผมมันจะเสียแล้วมาแรนดอมกดเอง ต้องรอแป๊บนึงโอเคมันหายแล้วนะครับ ก็ จากนั้นเราจะมาที่ Package Manager นะครับ เพื่อติดตั้งโปรแกรมนะฮะ Package Manager นะครับ เราก็มาที่ Install Package File นะครับ ข้อ 2 แล้วก็เราจะเลือกเป็น Standard เพราะว่าไฟล์เราอยู่ใน Flash Drive นะครับ เราก็จะเจอ PS2 Launcher Redux Edition ความจริงเครื่องนี้ผมติดตั้งไปแล้วล่ะครับ แต่ก็จะติดตั้งให้ดูซ้ำอีกนะครับ มันก็จะ ทำการติดตั้งนะครับ ก็รอสักครู่ จะมีเทคนิคการใช้เล็กน้อยเองครับ ในขั้นตอนการเล่น PS2 นี่ไม่ยากละครับ เพราะผมทดสอบมาจนมั่นใจละถึงมาทำคลิปนะครับ ก็รอมาติดตั้งสักครู่ โอเคครับ ตอนนี้ 100% แล้ว โอเคนะครับ install complete มันก็จะมีโปรแกรมตัวนี้ครับ สีแดงๆนี้ครับ PS2 ISO Classic Launcher นะครับ เราต้องเอาไฟล์ เกมของเรานะครับ ไปเก็บไว้ที่ตำแหน่งในเครื่องเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องเล่นได้จากในเครื่องก็เนี่ยครับ dev hard disk 2 hard disk 0 PS2 ISO นะครับ เป็น .bin .enc อันบนเนี่ย .iso สำหรับเครื่อง custom firmware นะครับ เดี๋ยวเราไป เอาไฟล์เข้าไปเก็บกันเลยครับ วิธีเอาไฟล์เข้าไปเก็บเราก็จะใช้โปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ Multiman ก็ได้หรือว่า พวก Managan Z ก็ได้นะครับ วันนี้ผมขอใช้ Multiman แล้วกันครับ โอเคครับ Multiman มาแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้ตัว File Manager นี่แหละครับ กดเข้าไปเลยครับผม ไอ้ปัญหาแบบนี้มันเกิดจาก controller ผมมันกดตัวเองนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ผมจัดการมาสักครู่ครับ โอเคครับ Multiman กลับมาเป็นปกตินะครับ เราจะเข้าที่ File Manager ครับ จากนั้นก็ไปที่ตัว root มันเนี่ยนะครับ เปิดขึ้นมาครับ เห็นไหมครับ เราจะไปที่ USB 0 ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ USB 0 แป๊บนะครับ first เห็นไหมครับ dev USB 0 ก็คือ flash drive เรานี่แหละครับ ผมก็จะกดเข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะเจอ Toy Story 3.bin.enc นะครับ เราก็กดวงกลมเราก็เลือก Copy นะครับ หรือจะคัดก็ได้แต่ในที่นี้ผมขอ Copy ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ Copy แล้วนะครับ จากนั้นก็ไปเปิดอีกอันนึงก็ได้ครับ โทษครับอาจจะไปเปิดอีกหน้าหนึ่งหรือจะถอยกลับก็ได้นะครับ แล้วแต่ผมขอเปิดอีกหน้าหนึ่งเพราะไม่อยากให้ งง แป๊บนึงนะครับ จอยผมเกเรละรอแป๊บนึง โอเคครับ หลังจากจัดการกับ ความวุ่นวายของ controller ได้แล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาที่ hard disk 0นะครับ HDD 0 นะครับ โอเค ตำแหน่งนี้นะครับ คือ HDD 0 โอเคครับ ผมจัดการกับเจ้า controller อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็เข้ามาที่ dev HDD 0 นี่นะครับ เข้าไปเลยครับ จากนั้นเราก็มองหาเลื่อนหาเลยนะครับ โฟลเดอร์ ps2 ISO โอเค ผมเจอแล้วนะครับ ps2 ISO เราก็กดเข้าไปเลยครับ นี่นะครับ นี่คือในโฟลเดอร์ ps2 ISO ผมมีเกมวางอยู่แล้วอันนึงนะครับ แล้วผมก็จะวางตัว Toy Story เข้าไปอีกอันนึงนะครับ ก็ กดวงกลมแล้วก็เลือก paste ไปเลยนะครับ มันก็จะ confirm เราก็ yes ไปครับ มันก็จะทำการ copy ไฟล์นะครับ ใช้เวลาประมาณ 2 นาทีกว่า เดี๋ยวผมขอ pause วิดีโอไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ทำการ copy มาไว้ที่ PS2 ISO ในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถออกจาก ตัวโปรแกรมนี้ได้เลยครับ นะครับก็จะตอนนี้เราไม่ต้องสนใจนะครับ เราออกจาก Multiman ได้เลยครับ ไปที่หน้า XMB ปกตินะครับ โอเค ตอนนี้เราออกมาที่หน้า XMB เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ลองมา ไม่ใช่ลองมาครับ เราต้องมาเลยล่ะครับ เดี๋ยวรอมันขึ้นมาเรียบร้อยก่อนนะครับ โอเคครับ ก็เราควรจะไปสร้างตัว Memory Card ก่อนนะครับ ก็เลยโดยมาที่เนี่ยครับ Memory Card Unit Utility นะครับ ไม่ใช่ Unit ดูผิดนี่นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับที่เป็นรูป Memory Card นะครับ กดเข้าไปเลยครับผม อย่างผมเนี่ยสร้างไว้แล้วครับ ถ้าใครยังไม่สร้างก็มากดที่ create เนี่ยครับ สามารถสร้าง Memory Card PS1 PS2 จำลองไว้ใช้ในเครื่องได้นะครับ เนี่ยพอกดเข้ามาก็มีให้เลือกครับ Memory Card PS2 PS ก็คือ PS1 นะครับ เอาไว้เซฟเกม ตรงนี้ข้ามเนาะ เพราะไม่มีอะไรครับ ก็กดสร้างแล้วก็ระบุเปลี่ยนชื่อได้นะครับ จะเป็นอะไรก็ได้ ผมตั้งเป็น PS2 card เพื่อจะได้จำง่ายนะครับ จากนั้นเราเข้ามาที่ โอเค เดี๋ยวผมเรียก Webman ทำงานก่อนครับ เพราะเพิ่งจะลงไปใหม่นะครับสำหรับเครื่องนี้ พอเลือก Webman ของผมมา restart ใหม่ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะมันคืออันนี้ผมเพิ่งลง Webman ไปยังไม่เคยเรียกใช้งานฮะ ได้ลงใหม่ ถ้าของเพื่อนมีอยู่แล้วมันก็จะไม่เรียกตรงนี้นะครับ controller ผมเป็นอย่างนี้อีกแล้ว ผมขอ run HEN ใหม่ก่อนนะครับ ถ้าเครื่องใครไม่ได้ restart ก็ไม่ต้อง run HEN นะฮะ ของผมมัน restart ไปแล้ว รอสักครู่ครับ โอเค ตรงนี้เรียบร้อยละ ที่ผมเข้าไปเนี่ยเพื่อจะให้ไอ้โฟลเดอร์ Webman Game มันโผล่ขึ้นมาครับพอติดตั้งครั้งแรกมันยังไม่โผล่นะครับ โอเค พอเสร็จแล้วจอยผมมันก็จะรวนๆอยู่อย่างเงี้ยครับ น่าเบื่อจัง เดี๋ยวผมจะซ่อมหรือไม่ก็ซื้อใหม่แล้วครับ รอมันสักครู่ครับ โอเค โอเค พอได้แล้ว รอแป๊บนึงนะครับ เข้าไปตอนนี้เดี๋ยวมันไปกดปุ่มอะไรมั่วอีก โอเคครับ นะครับ พอเราก็เข้าไปที่ Webman Game เนี่ยนะครับ ที่เป็นโฟลเดอร์ Webman Game นะครับ เข้าไปเลยครับ ลองสังเกตที่คอลัมน์ PS2 เห็นไหมครับ มันจะเห็นแล้วว่ามี PS2 อยู่ 2 เกมนะครับ คือถ้าใครไม่เห็น 2 เกมเนี่ย พอดีเมื่อกี้เครื่องผม restart ใหม่ครับ พอ restart ปุ๊บมันก็จะทำการตรวจเช็คว่ามีอะไร ถ้าของใครมันไม่ขึ้นนะครับ เราก็มาสั่ง refresh มันก็ได้ครับ ถ้าของใครไม่โชว์นะครับ ก็เข้า Webman Setup แล้วก็ เลือก refresh my game นะครับเนี่ยมันก็จะทำการเช็คดู แต่ของผมขึ้นแล้วก็ผ่านครับนะครับเนี่ยขึ้นแล้วนะครับ ผมจะกดเข้าไปก็จะมีอันนี้พอดีผมไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะครับ เป็นเกม อะไรนะ หรือไม่เป็นไรครับ เอาอันนี้ดีกว่า Toy Story เห็นไหมครับ เราเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมอยากให้เพื่อนๆสังเกตมุมขวาบนไว้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกดเข้าเกมนี้เลยนะครับ Toy Story ผมเลือกเลย เห็นไหมครับว่าจะขึ้น dev HDD 0 ให้มันโหลด คือให้ตัวที่มันโหลดตรงมุมขวาบนเนี่ยครับ ให้มันโหลดให้เสร็จก่อนครับ Toy Story 3 bin added load พอมันโหลดแล้วกลายเป็นนาฬิกาปกติก็ใช้ได้แล้วครับ เราก็เข้ามาที่ นี่นะครับ PS2 ISO Launcher เนี่ยครับ รอให้มันโหลดตัว ISO ให้เสร็จก่อนนะครับ เพราะว่าตอนแรกผมก็ไม่รู้ก็เข้าไปเลยมันก็ไม่เข้า หน้าจอมจะดำไปสักครู่ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เป็นปกติแล้วเดี๋ยวมันจะติดขึ้นมาใหม่ครับ ก็จะขึ้นโลโก้ PS2 มาแล้วครับ เดี๋ยวจะลองเข้าเกมให้ดูนะครับ ใช้ได้ปกตินะฮะ วันนี้เงาสะท้อนจะเยอะหน่อยถ่ายกลางวันเลยครับ ไม่ค่อยได้ทำมันก็บอกให้เรากด PS Button ก่อนนะครับ เชื่อมต่อใหม่เพราะตอนนี้มันเหมือนกับมันสลับเครื่องให้กลับไปเป็น PS2 อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ มันก็ถามว่ามันเป็น Save Auto อะไรเงี้ยครับ เหมือนเล่นบน PS2 ธรรมดาก็กดไปเลยครับ เพราะตอนนี้มันคือเครื่อง PS2 แล้วครับ โอเคครับ ใช้ได้นะครับ เล่นได้ วิธีตั้งค่านะครับ สามารถกด PS Button แล้วก็เลือก Controller Setting อันนี้ไม่ต้องครับ แต่ผมแนะนำให้มาปรับตัว Other Setting นะครับ ข้อที่ 3 Smooth เลือกเป็น On ฮะ มันจะลบขอบลบอะไร เพราะว่า PS3 มันสามารถทำให้ภาพ upscale ภาพให้ดูดีขึ้นกว่าของเดิมได้นะครับ ก็เลือกเป็น Smooth ซะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ อยากตั้งอะไรก็ได้นะครับ ครับผมก็ออกครับสามารถเล่นได้ฮะ เดี๋ยวจะลอง test ให้ดูนิดนึง ก็ new game ไปเลยครับ ก็ตั้งชื่อ ABC นะ เอาง่ายๆ yes มันกำลังเซฟที่เราตั้งค่าลงเรียบร้อยแล้วครับ เล่นได้ปกตินะครับ ราบรื่นเลยเท่ากับเรามีเครื่อง PS2 ที่ถูก upscale ให้มีคุณภาพดีขึ้น รองรับ HDMI อะไรได้สะดวกสบายมากเลยฮะ ครับนี่นะครับ ผมก็สามารถเลือกเล่นอะไรได้ตามปกติ ก็คงจะขอทดสอบให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า controller ไม่ค่อยดีฮะ เด้งไปเด้งมานะครับ ก็เรียบร้อยครับผม